จากกรณีนางแคทเธอรีนอายุ ห้าสิบเก้า ปีหญิงนักธุรกิจชาวฝรั่งเศสเจ้าของวิลล่าให้เช่าบนเกาะสมุยจบชีวิตตนเองและได้ทำพินัยกรรมยกทรัพย์สินหนึ่งร้อยล้านให้ป้าติ๋มแม่บ้านคนสนิทนั้น ล่าสุดวันนี้พลตำรวจตรีเสริมพันธ์สิริคงจังหวัดสุราษฎร์ธานีในฐานะผู้อำนวยการศูนย์ปราบปรามคนร้ายข้ามชาติและเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายมอบหมายให้พันตำรวจโทณัฐพงษ์ร่มไทรรองผู้กำกับสอบสวน สถานีตำรวจภูธรกาญจนดิษฐ์เข้าร้องทุกข์กล่าวโทษกับพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานี โดยให้ดำเนินคดีบริษัท จี วี เอ็น อี จำกัดบริษัทแม็กซิเคตจำกัดในฐานะนิติบุคคลนางแคทเธอรีนโจรีโรแลนเจอร์แมนเดลาโคตอายุ ห้าสิบเก้า ปีสัญชาติฝรั่งเศสเสียชีวิต เพื่อให้คนต่างด้าวประกอบธุรกิจโดยหลีกเลี่ยงหรือฝ่าฝืนบทบัญญัติแห่งพระราชบัญญัตินี้ รวมถึงนายทองใสคติสุขอายุ ห้าสิบ ปีและนางรัชประภาโซเรดาอายุ สามสิบหก ปีในข้อหาร่วมกันแจ้งให้เจ้าพนักงานผู้กระทำการตามหน้าที่จดข้อความอันเป็นเท็จลงในเอกสารราชการ ร่วมกันสนับสนุนช่วยเหลือให้คนต่างด้าวได้ที่ดินมาโดยผิดชอบด้วยกฎหมาย ขณะที่พันตำรวจเอกสิริชัยสุขศาสตร์กล่าวว่าหลังเกิดเหตุนางแคทเธอรีนอายุ ห้าสิบเก้า ปีแหม่มสาวนักธุรกิจวิลล่าให้เช่าบนเกาะสมุยใช้ปืนจ่อขมับปลิดชีพตัวเองริมสนามในวิลล่าหรู ก่อนตายทำพินัยกรรมยกทรัพย์สินให้แม่บ้านคนสนิทมูลค่าร่วมหนึ่งร้อยล้านบาทเหตุเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน หกเจ็ด ที่ผ่านมาจนทำให้เป็นสนใจของคนไทยทั้งประเทศ ขณะเดียวกันปรากฏการณ์ดังกล่าวก็ได้สร้างความกังขาให้กับสังคมเช่นกัน โดยเฉพาะประเด็นทรัพย์สินเกี่ยวกับที่ดินและสิ่งปลูกสร้างว่าชาวต่างชาติสามารถถือครองและโอนทรัพย์สินให้กับผู้อื่นได้หรือไม่ ซึ่งทางผู้บังคับบัญชาจึงได้มอบหมายให้เข้าสืบสวนสอบสวนมาอย่างต่อเนื่องจนพบพยานหลักฐานที่ทำให้เชื่อว่าการดำเนินธุรกิจในลักษณะนิติบุคคลที่มีบุคคลต่างด้าวเป็นกรรมการ เข้าข่ายความผิดลักษณะของตัวแทนอำพราง ซึ่งเราได้ใช้เวลารวบรวมพยานหลักฐานจนมั่นใจว่าสามารถเอาผิดผู้ที่เกี่ยวข้องได้จึงเป็นที่มาของการเข้าระองทุกข์กล่าวโทษเพื่อดำเนินคดีกับผู้เกี่ยวข้องทั้งหมด โดยในการสืบสวนยังพบว่ามีสำนักงานกฎหมายเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องและให้การช่วยเหลือในการจดทะเบียนบริษัทนิติบุคคลของชาวต่างด้าวซึ่งประเด็นของสำนักงานกฎหมาย จะต้องมีการสืบสวนสอบสวนและรวบรวมพยานหลักฐานเพิ่มเติม โดยคาดว่าจะสามารถดำเนินการได้ในเร็วๆนี้ สำหรับเหตุการณ์ดังกล่าวเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนพนักงานสอบสถานีตำรวจภูธรเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานีรับแจ้งเหตุนางแคทเธอรีนอายุ ห้าสิบเก้า ปีชาวฝรั่งเศสนักธุรกิจวิลล่าให้เช่าบนเกาะสมุยใช้ปืนจ่อขมับปลิดชีพตัวเองริมสนามในวิลล่าหรู ซึ่งตำรวจได้สืบสวนและรวบรวมพยานหลักฐานอย่างละเอียดเนื่องจากการตรวจสอบพบว่าก่อนเสียชีวิตผู้ตายได้ทำพินัยกรรมยกทรัพย์สินให้นางณัฐวลัยหรือป้าติ๋มซึ่งเป็นคนใช้คนสนิทประกอบด้วย บ้านหรือวิลล่าหรูพร้อมที่ดินที่เกิดเหตุมูลค่าราว สามสิบ ล้านบาทที่ดินเปล่าสองแปลงที่มีพื้นที่ติดกับวิลล่ามูลค่าราว ยี่สิบ ล้านและทรัพย์สินเครื่องประดับบางส่วนที่ตู้เซฟรวมถึงเงินสดในธนาคารอีกจำนวนหนึ่ง โดยรวมมูลค่าที่ป้าติ๋มได้รับราว หนึ่งร้อย ล้านบาทแต่การสืบสวนและรวบรวมพยานหลักฐานของเจ้าหน้าที่พบว่าเป็นการฆ่าตัวตายเนื่องจากไม่พบพิรุธหรือข้อบ่งชี้ว่ามีบุคคลอื่นทำให้เสียชีวิต อย่างไรก็ตามหลังปรากฏเป็นข่าวในรัชพร ภูลสวัสดิ์นายกสมาคมส่งเสริมการท่องเที่ยวเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานีได้ออกมาเรียกร้องให้ภาครัฐและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องตรวจสอบเกี่ยวกับความถูกต้องในการถือครองทรัพย์สินรวมถึงการดำเนินกิจการธุรกิจที่จดทะเบียนจัดตั้งเป็นนิติบุคคลเพื่อถือครองทรัพย์สินโดยเฉพาะที่ดินในประเทศไทย รวมถึงให้มีการตรวจสอบการจดทะเบียนจัดตั้งนิติบุคคลเพื่อครอบครองวิลล่าของชาวต่างชาติ ทั้งนี้เพื่อให้เป็นไปตามกฎหมายและรักษาผลประโยชน์ของประเทศ และต่อมาพลโทสันติสกุลตนาคแม่ทัพภาคที่สี่ในขณะนั้นได้สั่งการให้ชุดแก้ไขปัญหาการบุกรุกที่ดินของรัฐทำลายทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมในพื้นที่กองทัพภาคที่สี่ เข้าตรวจสืบสวนหาข่าวและรวบรวมพยานหลักฐานต่างๆจนนำไปสู่การตรวจสอบการถือครองที่ดินของรัฐและการประกอบธุรกิจวิลล่า